สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้อันยายอรพามาทะเลเลยจ้าพี่น้องพามาเที่ยวทะเลอันหมู่คนส่วนมากก็เลยมาจ้าจะมาตกกุ้งมาเก็บหอยจ้าพี่น้อง คุณน่ะผู้สาวกำลังตักกุ้งจ้าพี่น้อง
Ja.
Skal have bedre
ปลาลิกาเปกิน
Ja.
เนี่ย
มาหาเก็บหอยเก็บปูจ้าพี่น้อง หาอยู่หากินธรรมชาติใช่บ่ละขวัญ
น้ำมันเย็นไม่ไหวแล้วเดินเปล่าอุ้ย
เอ้า แต่บ้านน้ำมันอุ่นนะลงไปน่ะ
เย็นเย็นเย็น ลงไปดูดิเย็น
น่ะมันหางเกงก็ขาก็ยาว
เออ เฮ้ยเราจะมาทะเลไม่เตรียมตัวเลย
บ่หัวจะมาทะเลเด้อนี่มาเล่นซื้อ
ไปป่าเขาจะไปป่า
พี่เด็กหอย ตัวเบ้อเร่อเนี่ยอุ้ย ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ โอ้จะมันอันซ่อนของ
Fisk er lige derunder ved Johan.
มาทะเลเนาะพี่น้องเอ้ย
Ja, lige under der ved din. Fisk det der. Du nok kan se.
แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันว่าจะมาทะเล
Der.
นั่นแหละ
Der er fisk.
โอ้ยหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ นี่
Vi kan tænke med lommen.
โอ้ ปลา ได้ปลาแล้วค่ะได้ปลา
โอ้ยคนเล่นซื้อปลามาทิ้งแล้วก็บอกก็ตกปลาได้
นี่แหละก็สอบอยู่นี่แหละมันอยู่นี่นิดหน่อยคุณน่ะมันนั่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 นเออ
เอาแต่ปลาอันนึงไปใส่หน่อย
ออกหมดเลยนะภาษาที่มันเป็นภาษาออกหมดเลยนะห้าม
สาวๆเก็บหอยจ้ามาเด้อพี่น้องมาเก็บหอยได้จ้าเด้อ มาเก็บหอยจ้าพี่น้อง
จ้าเก็บหอยอยู่
<laughs> มาแล้วจ้าเด้อพี่น้อง นี่เขาเห็นอยู่หมองหน่วยหนึงนี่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  นี่นี่หอยหอยหอย นี่จ้าหอยจ้านี่พี่น้องหอยเกยตื้นพี่น้อง เฮ้ยหอยเกยตื้นนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อันมีบ่หลายคือทั้งเขาเด้อพี่น้องเด้อทั้งคนหลายทั้งนี่บ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่จ้ะพี่น้อง มันเกยตื้นเห็นบ่
พี่น้อง
อ้วนๆพี่น้อง
เดนมาร์กนี่มันสงสารได้น้อยหน่อยน้อยหาหอยไม่เจอ
ได้ล่ะ มีอีกบ่ โอ้ยอยากถอดเสื้อออกดิ
ถอดหนาวแล้วเนี่ย
นั่นสิ
พี่น้องมีแต่สาหร่ายนะว่ะ
เออแล้วเดินไปตั้งไกลแล้วใครจะเดินไปได้
ผู้สาวหาหอยจ้ะพี่น้องผู้สาวหาหอย คุณน่ะโอ้ยหน่อยเอ้ยน้อย หนาวบ่
น้อยเงยหน้าหนาวให้
หนาวบ่น้อย เอาสองหนุ่มไม่ต้องพูดล่ะ
หอยค่ะ
ได้ยัง
เด้อเด้อได้หอยได้หอยปลาคุณน่ะ
ไหนยังหอยอ่ะ
ได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาซื้อปลามาปล่อย ซื้อปลามาปล่อยแล้วก็จับเอา
เอาสองหนุ่มมันไปใส่ทั้งผุนน่ะ
ปลาแช่แข็ง
พี่น้องเจอหอยแล้ว
หาอวบๆนี่เด้ตัวหนึ่งง่วยโผล่โหลยไม่ได้เห็นนี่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 จ้านี่จ้าหอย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 จ้าพี่น้องเห็นบ่
คนบอกยูทูปเบอร์เนี่ยก็ตาดีเนาะดีจ้าดีจ้าแต่
นี่จ้า นี่ <laughs>
ดูในกล้องตัวใหญ่ใหญ่อ่ะหยิบมาตัวนี้เดียว
นี่จ้า
เนี่ย
โอ้ยหินจ้าหิน
นี่ นี่ เอา
ลากก่อนเนี่ย
นั่นเป็นพวงอยู่นะนี่เป็นพวงอยู่เนี่ย
มาไทย นี่เนี่ยน้อยมา
ยายเป็นพวงอยู่เนี่ยแต่มัน
หัวนี่มันร่วมหัวนี่
อย่าถ่าย
เจ้าดากไป
พวงนี้มันตาย
มันตายมันตายอย่าถ่าย
พอใส่กล้อง
<laughs>
นี่โอ้
โอ้ย
ยหอยยักษ์เลยเดี๋ยว
โอ้ยหอยใหญ่หน่อยใหญ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอามาโชว์หน่อยสินะ
ตัวใหญ่โอ้ยหอยกระโดด เอ้าหอยมันก็เด่นได้
เนี่ย
มึงนะ
คลิปนี้ตลกตลกนะพี่น้องไปหน่วยใหญ่เลยน่ะเนาะ
หอยใหญ่ ตัวใหญ่
ปาด
นี่
เออ
คลิปสะใภ้เดนมาร์กมาหาหอยนี่
อุ้ยงามแท้ตัวนี้นี่
นี่เดี๋ยวน้อยตัวเหมือนใหญ่หนึ่งตัวก็เห็นนี่
มันตายนะมัง
ไหนอะ
ไม่ตายก็มีมั้ง
พวกนี่
ไม่ตายก็มีเนี่ยไม่ตายตัวใหญ่เนี่ยเห็นไหม
แหนปึกอยู่
อุ้ยใช่ใช่ใช่
เออยังอ้าปากอยู่เลยเนี่ย
อุ้ยงามงามอยู่นะเนาะ
เนี่ย
นี่
ไม่ตาย
ที่ไปใส่หาตรง
เนี่ย
อุ้ยงามอยู่นะ
อะไรน่ะนะ นี่
เนี่ย
ได้บ่จ้า
ตามธรรมชาติค่ะ
ได้หอยบ่จ้า
ได้หลายอยู่ค่ะได้พ่อแกงอยู่
ได้หลายบ่จ้า
พอได้อยู่จ้า
พอได้อยู่พอได้อยู่
ได้อยู่
เอาไปอันใส่อันนั้นเนาะ
หาอยู่หากินแบบไป
เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย นี่จ้า
หาอยู่หาแสบ
บอกให้งัดมาเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
เห็นบ่เนี่ย
เนี่ย
อุ้ยใหญ่อีหลีเด้เนี่ย
เนี่ยเออให้งัดมาเนี่ย
หาอยู่หากินเนี่ย
อุ้ยหน่วยใหญ่ น่ะ
หาอยู่หากินกับธรรมชาติเด้อจ้า งมหอย
อันมองเขาเจ้าหานะมันคือหลายแถวตัว
อู้ตัวใหญ่
กองจุนพูน
อาเจาะอาเจาะอา
นี่หอยนางรม
อยู่
เจาะอาเจาะ
มีหอยนางรมอยู่จะสิเอาอีก
อ้าว เนี่ยคันมีเลิกๆเนาะ
เออ
ตรงไหนวะดูหอยนางรมเลย
นี่หอยนางรม
เนี่ยเนี่ยเหรอ
แต่มันตัวน้อยเออมีอยู่นะ
เออ ตัวน้อย
เออ
แต่ว่า
แต่ว่า
แสดงว่ามันต้องมี
เออมันมา
นั่นน่ะตรงนั้น
ลงไปลึกๆประมาณ
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศทะเลนะคะวันนี้คนตกปลาก็เยอะเยอะพี่น้องเอ๋ยอ่อนเพิ่นกันไว้น้ำมองน้ำสีท่องสีแดงเพิ่นไม่ลงไปเนาะแม่นบ่
อากาศดี
ตรงสีแดงมันลึกเขาไม่ให้ลงนะคะ พี่น้อง
เออดีๆอยู่น้ำดินนี่มัน
แต่ว่าอยู่ท่าอยู่ฮอนเบกหันหลายคักแต่มันเอาหยากมันเป็นหินมันหมื่น ขวัญ เธอเห็นทางไปฮอนเบกบ่ที่เป็นหินขึ้นสูงๆนั่นไหมทางหินขึ้นสูงๆนั่นไหม นั่นแหละหลายขนาดได้นั่นขวัญ
ตรงไหน
หอยแมงภู่เยอะมากเลยนะขวัญนะ
ตรงไหน ตรงไหน
ตรงไปฮอนเบกอะ
รู้แล้วฮอนเบกตรงไหน
ที่มันเป็นไอ้หินขึ้นสูงๆไหมเป็นกำแพงขึ้นนั่นไหม เป็นข้าวขั้นขึ้นสูงๆน่ะเคยเห็นไหม พี่น้องเอ้ยจะง่ายๆจ้านี่
เออ หอยเมื่อก่อน
เนี่ยอู้นี่ นี่นี่นี่
เนี่ยหอยที่มันนอนอย่างเงี้ยนะหอยเป็นหมดเลยเนี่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 ย
นี่จ้า มันก็เก็บหยากเติบอยู่เลยนี่ นี่พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่
มันนอนหัวมันตั้งอ่ะ มันหอยเป็น
เนี่ย ไม่พวงนี้
ปล่อยทิ้งไว้ให้หลายตัวแล้วเก็บให้หมดแล้วเนี่ย
นี่
เออะไรวะ น้อย ผิกอะ ไอตัวเล็กไอตัวเล็กมันง่ายดีวะ
เนี่ย
เนี่ยหอยเนี่ยหอย
มาเก็บหอยพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินธรรมชาติ
หาคนไกลเหนื่อยใจเหลือเกินก็เดินเก็บหอยดีกว่า
คุณ จ้ะ
เนี่ย
มันดีใจนะพี่ได้มาเก็บได้ก็อยู่
เนี่ยตัวใหญ่มาแล้ว
ปาด <laughs> นี่จ้า เบิ่งแหน่ข่อยก็ได้ตัวใหญ่คือกันเด้อ นี่ ตายบ่นี่ ตายคือบ่ตาย นี่
คือเท้านั่นมีดีกว่าเท้าบูทมีคู่หนึ่งมันยาวกว่านี้หน่อย
เนี่ย
เอาเนี่ย อย่าลืมหยิบนะ
ล้างก่อน
โยนไปเมื่อกี้น่ะ
จ้า อุ๊ย
เดี๋ยวมันจะหลง
หาอยู่หากินเนี่ยสูงเนี่ย
อุ๊ย
เป็นเช้าได้คนเนี่ย
สองคนเราก็หาอยู่หากินอยู่เนี่ยใส่เต็มถังแล้วมึงน่ะ ใส่เต็มถังแล้ว
<laughs> หน่วยใหญ่ๆเลยนี่ นี่
ยังสิเดี๋ยวคอย ง่วงสิ ง่วงเราก็ขึ้นไป ทำไมเดินทางมึงดิพูดหน่อยบอกให้
ฮะ <laughs>
ถือกับพูดอยู่
สองสาวอยู่กลางน้ำพี่น้อง
เราอยู่แค่นี้พอละ
พี่น้องเนี่ย ปาด เห็นบ่จ้าหอยสวยๆค่ะแล้วก็วิวสวยๆ นี่เห็นบ่
พี่น้องโถ
งาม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 
พี่น้อง
ปาดคือหน่วยใหญ่เถอะอันนี้ นี่ ปาดที่โถ
ใหญ่ปะ
1 กิโลนู่นนะ <laughs> ตัวละ1 กิโลนู่นนะแม่
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
มึงเนี่ย
อ่ะ
เยอะจริง สองสาวก็งมอยู่หันน่ะ
พี่กุ้งข้างอย่างนี้เลยไม่เป็นไรเนี่ยข้างโขดหินเนี่ย
นะ อ้าว โอ้ย
ไม่มีใครเขาดูหรอกพี่ หนูทำจะรู้ถือถ้ามีใครจอดรถมาขอแต่งงานโอเคนั่นแหละรักแท้เลย
โอ้ย
<laughs>
มันไม่มีใคร
รักแท้นอนอยู่บ้านอ่ะ
รักแท้นอนอยู่บ้านนี่
รักแท้นอนอยู่บ้าน
<laughs>
ไม่ใช่หนูพูดหรอก
อ๋อ ไม่ว่าอะไร ผมเยี่ยวเยี่ยวกันแล้ว
ข้างเรือนี่นะ
โอ้ตายแล้วมันไม่มีที่บังเลยเนี่ย
หน่วยใหญ่ๆขนาดได้ยังไง นี่พวงหนึ่งพี่น้อง นี่หนึ่งพวงนะคะ หนึ่งพวง นี่ โอ้ยหน่วยงามมองนี้หน่วยงาม งาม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 เอาวางไว้ก่อนพี่น้อง นี่ พี่ อันนี้ตายบ่ บ่ตายบ่ตาย
เดี๋ยวผมจะไปขายก็ได้
สาวสาวเก็บกระเทียมป่ากันจ้ากระเทียมโทนป่า
ขายหงเล่น
กระเทียมโทนป่านะคะ
ลงค่ะพ่อลงค่ะ
กระเทียมโทนปลารา พูนกลุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาเด้อเก็บกระเทียมป่านำกันพี่น้องกระเทียมโทนป่าหลายหลายในนี่จ้ะ ใกล้ๆทะเล กระเทียมโทนป่า
กระเทียมโทนป่าค่ะ
มึงจะเอาเสียมมานำมันเนาะ
เออต้องไม่ได้เอาเสียมมา
เนี่ย
จะเอาเก็บเป็นเนี่ย
โอ้ตะผุนงาม
แน่แน่แน่
เนี่ย
มันกำลังเกิดใหม่กำลังไงมันเด็ก
กระเทียมป่ากระเทียมโทน
ให้เอามือ
คนไทยหน้าหน่อยถ่ายลงหน้าก็หน่อยหน้าแหม
ป่าจ้ะกระเทียมโทนป่า สวย
น่าจะยูทูปเบอร์อย่างเดียวเลยนะ ไอตัวเล็กไปไหนแล้ว
<laughs>
ตัวเล็กไปไหนแล้ว
เก็บกระเทียมโทน พี่น้อง
ว่านี่มาช่วย
มาเจอดงผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ พี่น้องจ๋าคุณน่ะ มื้อนี้มีหมูมาจ้ะพี่น้อง มีหมูมาเก็บจ้ะพี่น้องมื้อนี้พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะฝรั่งก็มาเก็บได้พี่น้องพุ่นน่ะ
ว่าฝรั่งบอกกันนี่
<laughs> ฝรั่งมาเก็บผักกาดผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
I go กินผักเสี้ยนฝรั่ง I don't know here because Ronnie never said bring me to make ให้เอาเด้อเด้อ
เอาแต่ยอดมัน
ถ้าเอาฉันเอาไม่ขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นมันก็ถือดอก
ถ่ายแล้ว
ให้เอาแบบว่าตอนเก็บนี่นะมาถ่ายทั้งหนานี่อ้อมไป
เดี๋ยว หมองนี้มันอวบอวบแหม เก็บเลยจ้า เนี่ย งามงามงามพี่น้องกำลังเป็นดอกกำลังเสียบ
งาม
ผ่านไปตอนเห็ดนั่นแหละพี่น้องเออตอนเก็บมันอยู่
โอ้ยอ่อนคัก
งามคักงามแน่
อ่อนคัก
And come with the bag.
นี่ have to come
Ja.
เปาะเปาะอยู่
ดงผักเสี้ยน ดงผักเสี้ยนจ้า งามๆ
Du siger, vi spiser os ud af ukrudt.
หลังสอนจนเธอพอเขียน บอกว่าใส่หยังนะฝรั่งเนาะ ใส่อะไรมั่ง หาว่าเมียบ่ฮู้จักเฮ็ดอีก
โอ้ จะเป็นอ่อนงาม เจอดงผักเสี้ยนนะคะ เจอดงผักเสี้ยนอีกแล้วนะคะ เนี่ย
โอ้ย I eat the whole year.
นาย have in the book, in the book from Denmark I buy. นี่มันอยู่ในหนังสือกินได้เด้นี่
Here I can eat the because I put in frozen and I can
เมื่อวานก็ติวติวเบิดมื้อเด้นี่ ตอนเฮาเก็บผักอยู่นั่น
เบิ่งผัวน่ะ ผู้กำกับเบิ่งเลย เธอไม่สามารถกินหมดได้นะคะ เอาขึ้นมา หลาย
ในสวนเฮาก็มีเด้ เฮามาเก็บได้ปีนี้ มันให้มันแพร่พันธุ์ ปีนี้มีตั้งหลายในสวน เดือนเนี่ย นี่ ปัจจุบัน
Ah,
What you call?
I don't know. I just eat. <laughs> We call it ukrudt. <laughs> If you stand in the garden, say ukrudt, cut away. Only want the grass.
Yeah.
Man må jo sidde og æde alt det der.